คนสามประเภทที่คุณออกห่างแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น ประเภทที่หนึ่ง คนที่ชอบชวนทะเลาะ คุณเคยทะเลาะกับคนอื่นไหม แล้วหลังจากที่พวกคุณทะเลาะกันเสร็จ คุณมีความสุขไหมคะ การทะเลาะกัน อุปมาอุปไมยเหมือนการเอามีดอะแทงกันอะคุณ แทงกันไปแทงกันมาแทงกันมาแทงกันไป พอเสร็จจบปุ๊บ ต่างคนต่างมีบาดแผล ต่างคนต่างเจ็บปวด ไม่มีความสุขเลยทำให้เกลียดกัน บาดหมางกัน บางทีทำร้ายร่างกายกันอีก มันสุขหรือมันทุกข์ คุณรู้ดี เพราะฉะนั้นหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ เพื่อชีวิตและจิตใจของเราเอง คนประเภทที่สองคือ คนที่ชอบพูดลบ ถ้าคุณคุยกับคนประเภทนี้นะคะ คุณก็จะได้ฟังคำบ่น คำติ คำนินทา เพราะคนที่เขาพูดลบ เขาก็จะมองโลกในแง่ลบ พอมองโลกในแง่ลบ เขาก็จะทุกข์ใจ แล้วคุณไปฟังเขา คุณก็จะพลอยทุกข์ใจไปด้วย เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงออกห่าง คนประเภทที่สาม คนที่ชอบนินทา คำว่านินทาเนี่ย มันก็แปลว่าเอาเรื่องไม่ดีของคนอื่นมาพูด และทีนี้พอคุณไปฟังเรื่องไม่ดีของคนอื่นเยอะเข้า เยอะเข้า เยอะเข้า เรื่องไม่ดีของคนอื่นมันก็จะเข้าไปในสมองคุณ คำว่าเรื่องไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าคุณไม่มีใครให้คบจริงๆ ไปคนเดียวก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้เอาความทุกข์มาทับถมใส่ตัวเองเพิ่ม เอาเวลาชีวิตไปสร้างอนาคตที่เราอยากจะได้ดีกว่า เอาเวลาไปออกกำลังกาย ฟังคลิปดีๆ ฟังเพลงดีๆ ไปทำประโยชน์ให้ตัวเองและสังคมไปวัดไปวาอย่างเงี้ย อะไรที่มันทำให้เรามีความสุขทำ ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่าชีวิตเราอะไม่ได้มีหมื่นปี พอที่เราจะไปรับทุก ทุกอย่างทุกเรื่องความทุกข์ทุกๆอย่างเข้ามาในชีวิต คนเราอะมีเวลาในชีวิตไม่เกินร้อยปีก็ตายกันหมดแล้ว เลือกแต่ความสุขนะคะ เพื่อจะทำให้ชีวิตเดินต่อได้ เพื่อจะทำให้ชีวิตไปต่อได้ จะมีประโยชน์อะไรกับการที่ต้องทำให้ชีวิตมีความทุกข์ด้วยล่ะ ถ้าคุณทุกข์เยอะๆนะ คุณก็ไม่อยากจะอยู่ คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่น่าอยู่ คุณก็จะรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่น่าอยู่นะ เพราะฉะนั้นคิดบวกเถอะค่ะ มีความสุขเถอะ โอเคไหม <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย